นะครับ Topknockdown นะครับคิดถึงกันไหมครับผมเซิร์ฟ ดี เอ็ม นะครับวันนี้เซิร์ฟ IRONMANZING นะครับผมวันนี้จะมาเล่น Freerunning นะครับ IRONMANZING นะวันนี้ไม่ได้มายิงนะครับ มาเล่น Freerunning นะครับ เล่น Freerunning เซิร์ฟ IRONMANZING นะครับอ่าอย่างแรกเลยก็คือเราต้อง ไปทางนี้นะครับมันจะมีทางให้เลือกนะมีทางนี้นะครับกับทางนี้นะครับ ไปทางคอนเทนเนอร์นะครับคอนเทนเนอร์จะง่ายกว่านะ ทางนู้นจะยากนิดนึงครับเพราะว่ารูร่วงมันเยอะคอนเทนเนอร์ไม่เยอะนะครับไป โดดขึ้นตรงนี้นะครับ ไปกันในไวเลยนะครับไป ลุยตรงนี้ชิวๆครับวิ่งชิวๆเลยตกไม่เป็นไรนะครับ ตกไม่เป็นไร ตกไม่เป็นไรนะ อ่าถ้าใครเล่น roleplay มาก่อนเล่นเซิร์ฟ roleplay มาก่อนเนี่ยมันจะ อาจจะไม่ค่อยชินนะเพราะว่าเซิร์ฟ IRONMANZING เป็นเซิร์ฟเหมือนหมุนไววิ่งไวอะครับแนว ดี เอ็ม อ่ะผมมองว่า IRONMANZING เป็นแนว ดี เอ็ม นะ มันไม่มีการเล่น story นะครับเน้นแบบว่า test รถอะไรอย่างงี้โอเคตรงนี้ระวังหน่อยมีรูนะครับตรงนี้เป็นรูนะเห็นนะ นี่ก็รูนะครับโอเค ไปวิ่งไปครับตามผู้ชายคนนั้นไปเลยครับตรงนี้ไม่เป็นไรครับชิวๆระวังตกพอนะครับ เพราะมันไวมากดูดิดูผมวิ่งดิเห็นปะเดี๋ยววิ่งให้ดูนะเนี่ย วิ่งโคตรไวเลย ผมก็ไม่ค่อยชินนะครับเพราะว่าไปเล่นเซิร์ฟ roleplay บ่อยๆ ไม่ค่อยได้กลับมาเล่น ดี เอ็ม เลยนะครับ มีคนบอกว่าเฮ้ยลืมเซิร์ฟ ดี เอ็ม แล้วเหรอยังนะครับยังยังยัง ยังพอเล่นได้ยังพอเล่นได้อยู่ ปีนตรงนี้นะครับขึ้นตรงนี้ โอเคตรงนี้เล็งดีๆนะครับแล้วก็โดดไปเลยปุ๊บจะลงล็อกนะครับนี่วิ่งขึ้นตรงนี้ครับรีบขึ้นเลยครับเบารัว ตรงนี้วิ่งตรงไปนะครับชิวๆ แต่ระวังเลยนะตรงนี้เลยร่วงเลยนะครับ ปีนตรงนี้นะ โอเคครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ปีนขึ้นตรงนี้แล้วก็ ให้เข้าไปก่อนก็ได้ครับอ่ะปีนขึ้นตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เราต้องเราติดแล้วถ้าเราติดอย่างนี้คือเราต้องโดดทีนึงนะครับหันหน้าให้ตรงโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องโดดก็ได้เพียงหันหน้าให้ตรงมันจะเด้งขึ้นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมไม่ผ่านบ่อยๆนะเห็นนะขอล่วงกันบ่อยจัดคือมันจะเป็นตรงนี้ครับเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นนะ เนี่ยพยายามโดดตรงนี้นะครับโดดให้ขึ้นไปนะ เล็งดีๆนะครับโอเคเมื่อกี้ผมเกือบร่วงแล้วนะ โอเคครับอ่ะต่อไปก็โดดเลยนะครับตรงนี้โดดชิวๆครับโดดชิวๆตรงนี้ระวังหน่อยนะโอเคโดดขึ้นไปปุ๊บเรียบร้อยครับ กด N ตรงนี้นะครับปุ๊บเรียบร้อยเมื่อกี้เนี้ยถ้าเข้าอีกทางหนึ่งอ่ะแล้ววนอีกทางหนึ่งไม่ต้องเข้าอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าตรงจุดนั้นอ่ะมันจะเสี่ยงมากนะอ่ะเดี๋ยวเข้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคครับน่าจะหมดแล้วนะครับผมเข้าไปอันดับสองนะครับอันดับหนึ่งก็คือผมนี่แหละเพราะเมื่อกี้เนี้ยผมเข้าไปแล้วทีหนึ่งก็คือ test ตัวเองว่าตรงไหนได้ไม่ได้นะครับโอเคก็มาลองเล่นกันดูนะครับเซิร์ฟ IRONMANZING คน on สองร้อยบวกนะครับสนุกสนุกนะครับลองมาเล่นกันดูนะมียิงปืนยิงปืนด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ